โหฮ้อนพี่น้อง ทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ สวัสดี FC ของยายบลทุกคนทุกกำลังใจ โอ้ยพี่น้องแล้วเบิ่งผม <laughs> ผมยายบลอยู่ห้องนะ ผมเหนียวยังกับอะไรเลยทุกคนเอ้ย มื้ออื่นจะไปสระผมแล้ว ไปสระแล้วก็มื้อฮื้อจะไปตัดไหม ร่วงนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ร่วงนะทุกคน ร่วงอยู่ ผมร่วงเยอะเลย สองคลิปวันนี้ผ่านไปนะคะ สองคลิปไม่มีอะไรที่จะเล่าหรอก ไม่มีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรมากมายแล้ว <laughs> พี่น้อง เว้าตั้งแต่เรื่องผู้บ่าวสู่ฟัง บัดนี้สิเว้าเรื่องผู้บ่าวเก่าเด้อ บัดนี้ผู้บ่าวเก่าอย่างพ่อของลูก สามีผัวเก่า ผัวเก่า ผัวเก่าคนนี้ โอ้ย ไซนัสอักเสบขึ้นอีกแล้วนะทุกคน ยายบลไซนัสอักเสบขึ้นอีกแล้ว เพราะว่า ไม่ได้ฉีดสเปรย์ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดสเปรย์เข้าจมูก ไม่ได้ฉีดยานะคะ ก็เลยว่ามันบ่หนาวไง ว่ามันบ่หนาว ว่ามันบ่นั่นก็เลยบ่ฉีด พอเฮาบ่ฉีดแล้วบัดนี้มัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ข้างในมันเริ่มปวดหัวขึ้นไหม เริ่มปวดหัวขึ้น ขึ้นปวดหัวบักอย่างแฮง เช้ามาก็เลยต้องมากินยา ยาไอ้แก้ปวด แต่ว่ายามมื้อแลงนี่ยายบลต้องกินยาภูมิแพ้ ยาภูมิแพ้ ยาภูมิแพ้ก็บ่ได้เอามาหลายเด้พี่น้อง คันเบิดนี่คิดจั่งใดล่ะ ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ยาภูมิแพ้โดยตรงนะคะ เหลือบ่หลายตัวหลังยายบล เหลืออยู่สองแผงสามแผงนึง ถ้านั่นก็ต้องไปซื้อแพงเลยพี่น้อง โอ้ สิเบิดแล้ว สิเบิดอีหลีตัวละ เดี๋ยวเอามาหลาย บ่คิดว่าจะได้อยู่โดนไง คิดว่าจะได้อยู่นานไงทุกคน เดี๋ยวนึง นี่ก็กินไปแล้ว นี่ก็กินไปแล้ว เหลืออยู่สองแผง สิได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งไหมอ่ะ เขาให้กินวันละหนึ่งแผง เออ หนึ่งแผงแล้วกินวันละ 1 เม็ด โอ้ย สิอยู่ได้ ไปซื้อกับแพงเลยพี่น้อง ยาภูมิแพ้ อันนี้ยาแก้อักเสบของหมอให้มา อันนี้เป็นฮิรูดอย ฮิรูดอยที่หมอให้มา ทาหลังตัดไหมนะคะ บางคนก็ว่าต้องถามก่อนนะว่ามันใช้ได้ไหมนู่นนี่นั่น โอ้ย หมอเขาจัดให้เรียบร้อยพี่น้อง คลินิกหมอน่ะเขาจัดให้เรียบร้อยว่าต้องใช้ยาอะไร เอายาอีหยังใส่ยาอีหยังแน่เนาะ ว่ามาเขาต้องซื้อเองเด้ เฉพาะค่ายาเนี่ย 1,000 นะคะทุกคน เฉพาะค่ายา 1,000 ต่างหาก ไม่เกี่ยวกับค่าผ่าตัด มีเม้นพี่คนนึงบอกว่ายายเย็บน้องอุบลเล่าเรื่องสามีคนไทยให้ฟังหน่อย อยากฟังอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเวลาเล่าก็ยินดี อยากฟังมาสั่นเอาเริ่มแรกเริ่มต้นเลย อันนี้ก็เอาก็เล่าเรื่องของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วล่ะ เท้าความนะคะก็คือ ผัวของยายบลนี่ผัวคนแรกนี่เป็นคนโดยกำเนิดเป็นคน อำเภอหนองบัวลาย นะคะน้องบัวมาถามมาเย็นนี้จะกินอะไรไหมเพราะว่าน้องบัวเขา ต้องดูแลพ่อใหญ่ฝรั่งของพี่ยอดของพี่ยอด เพราะว่าพี่ยอดบินไปต่างประเทศ แล้วพ่อใหญ่เขาไม่ไปทำไมพี่ยอดถึงได้ไปต่างประเทศ เขาจะต้องไปอยู่ที่นู่น1 เดือน ไปสแปมวีซ่าหรืออีหยังเนี่ยนะพี่น้องอีหยังประมาณนี้แหละ ถ้าเขาไม่ไปมันจะตัดสิทธิ์ไงต้องเที่ยวไปเที่ยวมา แต่พ่อใหญ่อยู่นี่พ่อใหญ่อยู่นี่ก็เลยฝากให้น้องบัวดูแล take care ในการซื้ออาหารนู่นนี่นั่นให้ตอนเย็นๆอย่างเงี้ย ทุกวันนะคะ จนกว่าพี่ยอดจะกลับมา1 เดือน อ่ะพละอ่ะ ผัวหรือว่าพ่อเด็กน้อยของยายบลนี่ เป็นคนอำเภอหนองบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาด้วยกันนี่แหละยายบลก็โดยกำเนิดแล้วยายบลก็เป็นคนโคราช นะเกิดอยู่บ้านนะทุกวันนี้แหละ อยู่อำเภอ ชุมพวงปะท้ายชุมพวงนี่แหละ แต่พอยายบลพาย้ายไปอยู่ ทางอำเภอคอนสามจังหวัดชัยภูมินะคะเมื่อก่อนเนาะเป็นเด็ก บัดนี้พ่อของ ผัวยายบลนี่ก็ ย้ายไปคือกันก็ไปอยู่แถวทุ่งลุยลาย แถวทุ่งลุยลายแถว บ้านซ้ำหนองให้ไกล เขื่อนจุฬาภรณ์ประมาณนั้นก็ไม่ไกลจากบ้านพวกยายบลอยู่ อำเภอคอนสารตำบลทุ่งลุยลายตำบลทุ่งพระ นั่นแหละอันนี้คือจุดกำเนิด แล้วบัดนี้ยายบลอ่ะเป็นเด็กหน่อยแม่นบ่มาเข้าโรงเรียน กลับมาเข้าโรงเรียนอยู่บ้านนักสุมือนี่ แล้วก็ พอเรียนหนังสือได้2 ปี อยู่ป.2 ขึ้นป.3 พอก็เลยบ่ให้กลับมาเรียนอีก เพราะว่าบ่มีคนเลี้ยงน้องยายบลก็เลยได้ออกโรงเรียน ก็เลยได้ไปอยู่ในดงนั้นนะคะ ไปอยู่ในดง จังหวัดชัยภูมินั้น จนเป็นสาวน้อย ก็อยู่ประมาณจักปีล่ะ ช่วงนั้นก็เริ่มจะเป็นสาว แล้วบัดนี้ เขาจะมีโครงการอพยพหมู่บ้านที่มันอยู่ในต้นน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าสงวนแห่งชาติไหมพี่น้องเออเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งกำมัง ซึ่งพอเด็กน้อยเนี่ยผัวเก่าผัวยายบลน่ะก็อยู่ในเขตนั้นคือกันพวกยายบลก็อยู่ในเขตนั้นคือกันก็เลยทางโครงการหลวงเขาก็เลยให้ย้ายอพยพ ชาวบ้าน ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือว่า ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งกะมังนะของ เขื่อนจุฬาภรณ์ก็เลยให้ย้ายออกมาอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่ ตำบลดงลานตำบล วังเพิ่มอำเภอสีชมพูจังหวัด ขอนแก่น อยู่ติดชุมแพนั่นแหละพี่น้องอยู่ใกล้ชุมแพนั่นแหละ ก็เลยย้ายอพยพออกมา ยายบลก็เป็นสาวเนาะก็มาอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะมาอยู่หมู่บ้านอ่างทอง ตำบลตอนนี้มันเป็นตำบลดงลานนะเป็นตำบลดงลาน มานี่ พอเด็กน้อยนี่ก็ย้ายออกมาคือกันอยู่ในโครงการเดียวกันอยู่ในโครงการ หมู่บ้านอพยพ กลับมาเป็นสาวใหญ่เต็มที่อยู่นี่ล่ะรับจ้างรับใบเขาก็แบ่งที่ดินให้ครอบครัวละ7 ไร่ ได้ครอบครัวละ7 ไร่ ก็ได้ทุกครอบครัว บัดนี้กับมาใหญ่เป็นสาวโน่นนี่นั่นกับมาพ้อกันกับพ่อเด็กน้อยนี่ล่ะ ก็เลยได้กัน หลังจากนั้นก็ พากันเราคกเลยเห็นเล่ร่อนไปหารับจ้างรับใบล่ะเพราะว่า เวลา เบิดหนาเฮ็ดไร่แม่นบ่แถวนั้นแต่ก่อนเขาจะทำไร่ข้าวโพด ไร่ ถั่วเหลืองถั่วเขียวให้ข้าวโพดให้ปอสมัยแต่ก่อนนั่นเนาะ บัดนี้ก็เบิดนาก็พากันเข้ากรุงเทพ ไปเฮ็ดก่อสร้างแน่ไปหาตัดอ้อยแน่แถว สุพรรณพวกยี่บนไปนะแถวสุพรรณนี่ยี่บนพวกยี่บนไปเป็นลูกจ้างในป่าอ้อยนะหลายปีนะ ก็จนมีลูกคนแรกเป็นลูกชายคนแรก ก็ ให้พ่อให้น้องเลี้ยงไว้ก็พากันเข้ากรุงเทพ หาเฮ็ดงานก่อสร้าง หาเงินหาทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปเนาะ บัดนี้ ก็อยู่มาอยู่มานะลูกก็ใหญ่เติบ ลูกก็เข้าโรงเรียนป.บัดนี้พ่อยายบนนี่ อยากกลับมาอยู่บ้านเก่าบัดนี้อยากกลับมาอยู่บ้านนัดทุกมือนี่แหละ ตอนนั้นสังปู่ก็ยังไม่ให้เสีย ปู่ก็เลยว่าเออกลับมาก็กลับมา พอดีพี่สาวใหญ่ยายบนนี่ก็เลย มาซื้อนาจากญาติพี่น้องกันนี่แหละญาติพี่น้องทั้งแม่นี่แหละ ก็เลยพากันขายทีขายทางทั้งพุ่นมาสมทบซื้อนาทางนี้ พี่สาวใหญ่เป็นคนซื้อ บัดนี้ก็ พวกยายบนก็เลยได้กลับมาอยู่ณบ้านทุกมื้อนี้ บัดนี้หลังจากนั้นเนาะ พอผัวยายบนนี่ก็เลยไปไต้หวัน ไปไต้หวันอยู่2 ปี ไปไต้หวันอยู่2 ปียายบนก็มีลูกสองแล้วนะตอนนี้ มีลูกสองคนผู้หญิงผู้ชายคนแรกแล้วก็ผู้หญิง บัดนี้กับผัวก็ไปไต้หวันอยู่2 ปี ปีแรกนี่สิได้แต่เฉพาะค่า ค่าหัว ค่าหัวไปเขาเอิ้นว่าต้องมีบริษัทจัดส่งแรงงานน่ะไปสมัครกับบริษัทจัดส่งแรงงานน่ะจะมีบริษัทที่เขา รับคนไปนอกแล้วก็ คือไปทำงานได้แล้วก็จ่ายค่าหัวให้เขาแต่เขาต้องมีหลักทรัพย์ประกันหลักทรัพย์ประกันก็คือเป็นที่ดินที่หยังไปจำนองกับเขา ไปอยู่ปีแรกเหลือเงินอยู่ 60,000 เหลือเงินใช้หนี้แล้วเหลือเงิน 60,000 แม่ยายบลผัดมาป่วยมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ แล้วล้ม ก็เลย ผัวยายบลนี่ก็เลยกลับมาพัก ปีแรกกลับมาพักแล้วก็เอาเงินหมู่นี้ล่ะใส่จ่ายแล้วก็ เอามารักษาแม่นี่อย่างน้ำแน่บัดนี้ปีที่สองนี่ก็เลยเอามาพักอยู่เดือนนึงก็กลับไป บัดนี้ไปมีเมียน้อย อันนี้คือจุดแต่ดีอย่างหนึ่งคือว่าเงินที่ค่าแรงเนี่ย ทาง โรงงานทางบริษัทอัน ไอ้ทางไต้หวันน่ะเขาจะไม่ให้พนักงานหมดนะเขาจะหักไว้ให้เดือนละ 3,000 หักไว้ให้พนักงานใส่เดือนละ 3,000 ดอกอย่างเขาก็จะโอนเข้ามาบริษัทจัดหางานทางไทยหมด พอเงินเดือนออกเขาก็จะทางบริษัทนี่เขาก็จะรับเงินไปให้ยายบลก็จะไปเอาสมมติไปปรับหรือว่า เอาเงินนำเขาจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้ หลังจากนั้น ยายบลก็ พ่อผัว อยู่ได้ ครบ2 ปีแม่นบ่แล้วไปมีเมียน้อยเด้พี่น้องไปมีเมียน้อยแต่เมียน้อยก็คือแบบว่า เขามีกันอยู่พุ่นนะเขาบ่ได้มาเขาบ่ได้บินมาพอเบิดสัญญาผัวยายบลมาบ้านผู้เดียว ก็มาบ้านผู้เดียวบัดนี้ก็ เมียน่ะก็เมียน้อยน่ะเขาก็โทรนำเด้โทรนำสมัยนั้นจะมีเป็นโทรศัพท์ TOT แม่นบ่เป็นโทรศัพท์ประจำหมู่บ้าน เขาก็โทรมา ผัวยายบลก็ไปรับยายบลก็ถามว่ามันเป็นอีหยังโน่นนี่นั่นก็เลยไปรับนำผัวก็เลยไปรับนำผัวไปรับโทรศัพท์ไปรับนำกัน เพราะว่ามันบ่ได้มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองนะเขาจะ TOT จะมาติดไว้อันเดียวแล้ว เบิดหมู่บ้านอ่ะสิมีอยู่สองเครื่อง แล้วคนที่เจ้าของบ้านที่เขามาติดโทรศัพท์ไว้เขาจะไป ขี่รถไปเอิ้น ว่ามีโทรศัพท์ผู้นั้นผู้นี้ทางไกลมาให้ไปรับโทรศัพท์จังซี่ อันนี้ผมก็เลยไปกับผัวก็เลยไปฟังนำกัน กับคนอำเภอแถวพุทธิสงฆ์ล่ะก็บ่ได้ไกลกันไปเจอกันญี่ปุ่นแม่นบ่ อันนี้ผมก็ตัดใจก็คือให้เลือกเจ้าสิเลือกเอาเขาหรือเจ้าสิเลือกเอาข้อย ในระหว่างที่ผัวไปอยู่นี่ฮู้ว่ายายบลทรมานทุกข์ยากส่ำใดยายบลรับจ้างรับใบหาบขนมขาย รับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างดำนาทุกอย่างเลี้ยงลูกถ่าเราแล้วก็เงินที่เราส่งมานี่คือพยายามเก็บหอมรอมริบบ่เอามาใช้ จนยายบลได้ เฮ็ดเฮือนเด้พี่น้อง ยายบลได้เฮ็ดเฮือนเพราะว่าบ่เอาเงินมาใช้เลยเงินเราโอนมาให้เหลือเดือนละหมื่น 12,000 8,000เนี่ยจะบ่ได้เยอะนะสมัยก่อนจะไม่เยอะไม่ถึง 20,000อย่างเก่งบ่เกิน 18,000 หรือ 15,000นะถ้าเดือนใดมีโอมีหยังจังค่อยได้มานี่ หลังจากนั้นก็เราก็เลยบอกว่าอันตัดใจจากเราซะอหย่างสินะอันไอ้กลับมาหาลูกหาเมียแล้วตัวก็เอาผัวใหม่ซะอหย่างเสียก็เลยจบกันไปยายบลก็เครียดนะตอนนั้นก็มันบ่เครียดนะเครียดก็ว่าสิบ่เอาคืนพุ่นล่ะพี่น้อง เราเจ้าสู้ อันนี้ก็อยู่มาอยู่มาแม่นบ่ อยู่บ้านได้ปีนึงอยู่บ้านได้ปีนึงแล้วก็เลยอยากไปสิงคโปร์นำหลานอีกบัดนี้นำหลานลูก ญาติทางพ่อยายบลนี่ล่ะเขาไปอยู่สิงคโปร์โดนแม่นบ่ก็เลย ยายบลก็เลยหาเงินให้อีกละก็ไปก็ ยืมนำน้องสาวแน่หยังแน่เป็นหนี้ไป50,000 60,000นี่ล่ะ ไปอยู่ได้ปีเดียวลูกชายยายบลนี่โดนรถส้นบัดนี้โดนรถส้นตอนนั้นมันอยู่ป.5โดนรถส้นก็ว่ามันสิบ่ได้คืนพุ่นล่ะพี่น้องก็ว่าสิบ่ได้คืนล่ะ กับ บินกลับก็ตอนขามานี่บินกลับมาเมืองลูกอีตอนไปนี่ ขี่รถข้ามไป ทางช่องด่าน สะเดา ทางหาดใหญ่นี่ล่ะ กลับขึ้นไปอีกไปเฮ็ดงานอยู่เกือบ2 ปีบ่ได้เงินมาบ้านไปติดผู้หญิงไปติดการพนันไปติดผู้หญิงเอาทุกอย่าง บ่ได้เงินมาบ้านจ้า บาทพี่น้อง อันนี้ยายบลก็เลยอ่ะหักเห น้องสาวยายบลผู้ที่มันตายนี่แหละ ผู้ที่ยายบลได้เลี้ยงลูกให้นี่แหละ มันก็เลยออกจากงานซีเกตมันบ่โรงงานซีเกตอยู่โคราชอยู่สระบุรีกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงแม่แม่เป็นอัมพฤกษ์แม่นบ่ตอนนั้น ก็เลยยายบลก็เลยว่าเอาคันสั่นมึงได้มาอยู่บ้านแล้วมึงก็เบิ่งหลานเด้อ ยายสิเข้ากรุงเทพสิไปหาเฮ็ดงาน คันอยู่บ้านเฮานี่ก็คือสิบ่ได้ใช้หนี้ใช้สินคือสิบ่มีหยังว่าซั่น ยายบลก็เลย ไปเฮ็ดงานบัดนี้ผัวยายบลกลับมาเด้กลับมาจาก สิงคโปร์บ่ได้หยังเลยบ่มีหยังเหลือฮอดบ้านเหลือเงินมาฮอดบ้าน 3,000 บาทไปซื้อเหล้าสู่ผู้เฒ่าซื้อเหล้าสู่เด็กน้อย กินเบิดบ่เหลือเงินแต่ยายบลอันนี้เข้ากรุงเทพไปเฮ็ดงาน ไปสมัครงานอยู่ สมุทรสาคร ไปกับไผพี่สาวยายบลน่ะอยู่กรุงเทพแม่นบ่ก็เลยไปพักอยู่กับพี่สาวแล้วก็ออกหางานไปได้งานอยู่สมุทรสาครไปเฮ็ดโรงงานปลากระป๋องนี่แหละ ของพวกนอติลุสพวกชิเล็กทูน่านี่แหละ ก็เลยไป บาดนี้พ่อผัวยายบลกลับขึ้นมาน้องสาวยายบลก็เลยไล่ว่าให้ไปเฮ็ดงานนำยายบลซะไปเจ้าบ่ต้องอยู่บ้านดอกเจ้าอยู่บ้านเจ้าก็กินแต่เหล้า เดี๋ยวข่อยสิเลี้ยงเองหลานนั่นน่ะว่าซั่น ลูกยายบลสองคนแม่นบ่กำลังเรียนแม่นบ่ล่ะอยู่อีหนึ่งอยู่ป.คนใหญ่น่ะอยู่ป.5คนน้อยน่ะอยู่ป.1มันห่างกัน5 ปีเด้ บาดนี้ ก็เลยเข้ากรุงเทพ ไปนำยายบลมานี่ก็เลยไปสมัครเป็นยามยายบลน่ะเป็นพนักงาน ไปเป็นพนักงาน โรงงานผัวเป็นยาม ก็เลยอยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องก็ล้มลุกคลุกคลานเงินมีแน่บ่มีแน่แต่ยายบลเป็นคนที่ว่ามุมานะนะคะเก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบส่งให้ทางบ้านส่งให้แม่ให้น้องเนาะเพราะว่าน้องไปอยู่เลี้ยงแม่ก็บ่มีรายได้บ่ยายบลก็เฮ็ดงานได้ยายบลก็ส่งซอยเพราะว่าแม่เราก็บ่สบายแม่ก็ป่วยแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ ยายบลก็ ล้มลุกคลุกคลานแหละพี่น้อง น้องสาวน่ะก็เลยเอาลูกน่ะก็ว่าลูกอยากไปอยู่นำมาเจ้าของเซาห้องเซาหยังอยู่เป็นหลักแล้ว เฮ็ดงานเป็นหลักแล้วจังซี่น่ะก็เลยเอาลูกย้ายโรงเรียนไปอยู่สมุทรสาครนำ ก็เลยไปอยู่นะ จนณซุมื้อนี้ผัวยายบลน่ะผัวเก่ายายบลก็ยังเป็นหัวหน้ายามอยู่สมุทรสาครอยู่เท่าปานนี้ อยู่แถวบางปิ่งแถวบางปิ่ง แถวนั้นคือยายบลรู้จักเบิดได้สมุทรสาครนี่เป็นคลองคุมหาชัยเมืองใหม่มหาชัยเมืองเก่า แถวถนนเศรษฐกิจแถวอัน บางปลาบางปิ่งไป กระทุ่มบุงกระทุ่มแบนแถวมื้อนั้น ยายบลรู้จักเบิดเพราะว่าไปอยู่โดนนะคะไปอยู่โดนไปอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2544 43 44จนพ.ศ. เท่าใดนะจนผัวยายบลซุมื้อนี้5 68แล้วยังบ่ได้มาบ้านแล้วเป็นหยังจุดได้ เลิกลากันเพราะอะไร ตอนนั้นลูกเริ่มใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแม่นบ่มันก็เรียนอีลูกสาวยายบลก็เรียนปวสฐานเทคโนลูกชายก็ เรียนอยู่ของคุบัดนี้ จุดเริ่มพลิกผันชีวิต น้องสาวยายบลมาแต่งงานแม่นบ่มาแต่งงานแล้วมาได้ผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ บัดนี้แม่ยายบลน่ะมาเสียแม่ยายบลมาตายตอนช่วงที่ยายบลพากันไปอยู่กรุงเทพนั่นล่ะอยู่สมุทรสาครน่ะแม่ตาย แล้วบัดนี้ก็เลยเหลือตั้งแต่พ่อกับน้อง ก็พากันอยู่เฮ็ดนาก็คือนาพี่สาวนั่นล่ะนาพี่สาวที่ซื้อไว้นั่นล่ะณตอนนี้คือมันเป็นของยายบลที่ยายบลซื้อเอานั่นแหละซื้อต่อพี่สาวผ่อนเอาต่อพี่สาวนั่นล่ะ บัดนี้ อัน น้องน่ะก็เลย ป่วยพี่น้อง น้องสาวยายบลน่ะป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเป็นโรคแพ้ภูมิเจ้าของ ผัวเขาก็ไปเฮ็ดงานอยู่กับญาติพี่น้องอยู่สมุทรปราการเขามีโรงงานพวก หล่อเหล็กชุบพวกชุบเหล็กอีหยังพวกนี้ล่ะ ก็ส่งเงินมาให้เมียให้เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านได้ลูกสองคน บัดนี้ก็เลยป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิเจ้าของ ก็รู้ว่าเจ้าของป่วยได้แค่2 เดือนพี่น้องแล้วก็มาติดตอนนั้นจะเป็นโรคไข้หวัดนก 2000 มันระบาด น้องสาวยายบลก็ไปติดตรงนั้นมาไปติดเชื้อตัวนั้นมามันกินปอด ซึ่งเขาว่ามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วแม่นบ่ ก็เลย น็อกก็เลยตาย บัดนี้พ่อน้องตายแม่นบ่บัดนี้ก็ บ่มีคนเลี้ยงหลานเด้บัดนี้อ่ะน้องเมย์นี่ก็ยังคานมอยู่เพิ่งจะ2 ขวบ คนใหญ่น้องทิพย์นี่ก็เพิ่งจะ6 ขวบ ยายบลก็เลย โอ้พลิกผันชีวิตก็เลยตกลงกันกับน้องเขยตกลงกันกับพี่กับน้องว่า ยายบลเพราะว่ายายบลก็มีเฮือนอยู่กับพ่ออยู่แล้วแม่นบ่เฮือนคนละหลังอยู่แล้วเฮือนหลังซุมื้อนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นมันมีแค่ เสา11ต้นมันจะเป็นข้างใน9ต้นแล้วก็มีตอมุกออกมา2ต้นเป็น11ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ได้หยังแม่นบ่แต่ก่อนจะไปเฉพาะแค่ตัวบ้าน ห้องน้ำอยู่ในตัว นั่นล่ะยายบลก็เลยกลับขึ้นมาอยู่นำพ่อเพราะว่าบ้านหลังอีกหลังของพ่ออยู่กับน้องสาวน่ะเป็นบ้านปูนต่อไม้ณทุกวันนี้แหละ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านตกลงกันว่าให้ผัวกับลูกกับ พ่อน่ะพากันอยู่หั่น ผัวยายบลกับลูกพากันอยู่หั่น เพราะว่าเขาก็เริ่มเรียนจบหยังหางานนี่หาการเฮ็ดได้แล้วจังซี่นะ ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ก็มาเฮ็ดนา เฮ็ดหยังเลี้ยงหลานเลี้ยงหยัง ก็เลยมา เฮ็ดงานเดินสายเป็นดีเจผัวนี่ก็ผัวยายบลนี่ก็เริ่มเมียบ่อยู่นำแม่นบ่ก็เริ่มติดเหล้าเมายาเที่ยวทะเลทลาย เข้าคาราโอกงโอเกะเงินบ่เหลือใช้บัดนี้ทางบ้านแม่ก็โทรขอเงินดูนู่นนี่นั่น ยายบลก็ โทรถามขอ เจ้าคือบ่ส่งเงินมาให้ใช้แหน่ก็บ่มีเงินลงไร่ลงนาเลี้ยงหลานเลี้ยงหยัง ก็เกิดว่ามีปากมีเสียงกันแน่ว่า บ่มีเงินให้จั่งซั้นจั่งซี้ กูก็ต้องกินต้องใช้ ต่างคนต่างอยู่หาอยู่หากินหากินไผกินมัน คืออันนี้เป็นคำเว้าของผัวว่าเถาะ ยายบลก็เลยอ่ะคันเป็นจั่งซั้นก็อยู่ไผอยู่มัน ต่างคนต่างหากิน ก็แม่นอยากได้ไผมึงก็เอามึงอยากได้ผัวใหม่มึงก็เอาไปโลดอีหยังประมาณนี้นะก็เลยว่าอ่ะ ก็โดยที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งบ่ได้อีหยังกันดอกก็เว้าด้วยความที่ว่าต่างคนต่างอยู่ห่างเหินกันแล้วก็เลยบ่มีความผูกพันพี่น้องมันหลายปีแม่นบ่4 ปี 5 ปีก็ บ่ได้มาหากันทีหนึ่งจังซี่นะบัดนี้ก็เขาก็เริ่ม ติดหมู่ติดพวกติดเหล้าติดยาก็เลยบ่คิดนำเฮา บัดนี้เฮาก็เฮ็ดงาน เช้ามาก็ต้องขับรถเข้าไปในตลาดไปสถานีวิทยุไปจัดรายการโน่นนี่นั่นแลงมาก็ฟ้าวกลับมาบ้านหาแนวอยู่ให้ได้กินให้หลานให้พ่อเช้ามานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้หลานแล้วส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ฟ้าวไป เฮ็ดงานก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แบบนี้ตลอดเสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปเฮ็ดงานรายการวิทยุเฮาลิงก์ไว้บ่ได้ไปจัดก็ไปสามเขาไปเฮ็ดนาพี่น้องชีวิตยายบลลำบากเด้สู้มาจน บัดนี้ก็ พอหลานใหญ่แม่นบ่หลานใหญ่เติบ ลูกสาวยายบลก็ ไปมีผัว ไปมีผัว ท้อง น้องฟางนี่ล่ะลูกคนแรกกับคนสมุทรสาครผัวคนแรกมัน ก็พากันเฮ็ดงานบ่ไหว แม่ก็เฮ็ดงานเป็นดีเจเฮ็ดนาอยู่บ้านแต่ต้อง ค่อย support ค่อยแบบว่าแม่ เงินบ่พอใช้เฮ็ดงานบ่ได้ ส่งมาให้แน่ยายบลก็เลยว่าคันซั้นสูกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านซะ มาเลี้ยงหลานเดี๋ยวกูไปหาเองเงินนี่ ก็เลยพากันกลับมาอยู่บ้านท้องมา ท้องน้องฟางลูกคนแรก บัดนี้ผู้ผัวผู้พ่อนี่ก็โอเคคือพ่อเขาก็ส่งให้อยู่เดือนละพันเดือนละหยังแน่ส่งให้ลูกนะส่งให้ลูกให้ลูกสาวให้ลูกกินน่ะ หั่นล่ะบัดนี้ก็ยายบลก็เลย พลิกผัน พี่น้องพลิกผันจากที่ว่าเป็นดีเจทำนาอะไรอยู่บ้าน ก็เลยเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานก็คือว่า หลาน ลูกพี่ชายของยายบลมา พากันมาเฮ็ดงานนวดอยู่หาดใหญ่ เขาก็เลยชวนว่ามาลองเบิ่ง รายได้ดีอยู่เดือนละ 3-4 หมื่นได้ ก็เลยไปหาหลานอยู่หาดใหญ่ มาหาหลานอยู่หาดใหญ่ก็มาเรียนนวดเรียนหยังแล้วก็เลย ลองเบิ่งลาออกจากการเป็นดีเจนะให้เพิ่นหาคนให้เพิ่นหาคนมาดูแลแทนอีหยังแทนเบิดแล้วก็ พลิกผันชีวิตตัวเองมา บัดนี้พอมาเรียนนวดเรียนหยังอยู่มันไม่ใช่บัดนี้ พอ รับลูกค้า ได้แล้วนวดให้ได้แล้ว โอ้กูคือบ่มักแท้ การงานบริการแบบนี้กูคือบ่มักแท้บัดนี้อยู่หาดใหญ่เนี่ยคือมันไม่มีฝรั่งเลยนะทุกคนมันสิมีพวกแขกมาเล พวกจีนใหญ่พวกจีนห่อจีน อีหยังนี่ล่ะพวกนี้ล่ะ ตัวใหญ่ๆพวกจีนมักเที่ยวมักย่างมักหยังเราก็มานวดนะ อยู่หาดใหญ่เนี่ยเราก็ร้านนวดนี่เยอะมากพี่น้อง นี่บทก็ไปอยู่2 เดือน ประมาณนั้น ไปอยู่หาดใหญ่น่ะ2 เดือน ก็เลย บ่เข้าท่าดอกเว้ยกลับบ้านซะบ่กลับไปเป็นดีเจคือเก่าซะว่าอหย่างประมาณนี้เนาะ บัดนี้ หลานยายบลที่เขาไปได้ผัวอยู่อเมริกาตอนนี้นะ เขาก็เลยว่าบ่ต้องกลับเด้อเอื้อยไปต่อเลยไปภูเก็ตป่าตองพุ่นเด้อดงฝรั่งหาเทียจะได้พวกฝรั่งเพราะพระเจ้าสเปคฝรั่งอยู่แล้วอันนี้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นอันนี้ยายบลพูดมาแล้วนะต่อจากนั้นยายบลบอกมาแล้วว่าไปอยู่จังไดไปอยู่บาร์ไปอยู่จังไดเนาะอันนี้คือเฮาย้อนอดีต เป็นคร่าวๆนะคะว่า จุดเริ่มต้น ที่ได้เลิกจากผัวไทยนะ เพราะอะไรสาเหตุอะไรนะตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่นะคะผัวไทยของยายบลนี่ยังมีชีวิตอยู่ผัวเก่าเนี่ย ตอนนี้ก็63ตอนนี้แล้ว63แต่เรายังสามารถเฮ็ดงานได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาต่อให้ถึง65เนาะแล้วเป็นหัวหน้ายามอยู่สมุทรสาคร เงินเดือน ขั้นต่ำก็สิอยู่ประมาณ เท่าใดล่ะ 15,000 20,000นี่แหละประมาณนี้แหละแล้วเราตอนนี้เรามีเงินเก็บสะสมของประกันสังคมอยู่ก็หลายแสนแล้วล่ะ ก็แสนสองแสนอยู่ ถ้าเราเกษียณมาเราก็สิได้เงินก้อนหมู่นั้นล่ะมาแต่ก็บ่รู้ว่าเราจะไปจังไดนะ เพราะว่าเลิกกับยายบลแล้ว เราอาจจะไปอยู่กับแม่เราอยู่ขอนแก่นอยู่อำเภอสีชมพูก็บ่จักหรือจังไดก็บ่รู้นะอันนี้ ก็แล้วแต่สิเป็นไป บัดนี้ถามว่าเรามีเมียใหม่บ่เราบ่มีนะคะเราบ่มี เราก็อยู่ของเราคือเช้ามาก็คือ กินข้าวแต่งตัวไปเฮ็ดงาน แลงมาเลิกงานซื้อกับข้าวมาซื้อเหล้ามานั่งกินกินข้าวกินเหล้ากินข้าวแล้วนอน ถ้าเงินออกก็สิมีบ้างเฮฮาปาร์ตี้กับลูกน้องกับหยังก็จะมีจังซี่นะเพราะว่าเฮาก็ บ่ได้คุยบ่ได้อิหยังกันเลย เพราะว่าเว้ากันบ่ได้ เวลาเมาแล้วเราสิเว้าแบบเว้าบ่ม่วนเราสิเว้าแบบอีเหี้ยอีสัตว์นู่นนี่นั่นเว้าบ่ม่วน หั่นล่ะแต่ว่าเงินเขาส่งให้ลูกบ่เขาก็ส่งเลี้ยงหลานอยู่เด้อาเปาน้องฟางเขาก็ให้เดือนละ1,000 2,000อยู่ก็ประมาณส่ำนั้นแล้วก็ส่งให้แม่ให้หยังเขา ก็บ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังกันก็คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ ยายบลก็มาเดินสายนี่ก็อยู่แบบนี้แหละก็แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือยายบลเป็นคนจัดการหมดกับลูกเต้าครอบครัวเนี่ย ลูกครอบครัวพ่อแม่ของยายบลเนี่ยยายบลจัดการเองหมด แล้วตอนที่ไปอยู่นำกันนะตอนที่ไปอยู่ งานโรงงานด้วยกันอ่ะแทบจะไม่เจอกันเลยกับผัวเนี่ยบ่ใครได้เจอกันเลยเพราะว่ามันเขาคนละกะแม่นบ่ยายบลจะอยู่กะ ยายบลจะเฮ็ดงานโรงงานนี่ก็คือเช้ามาเย็นกลับ แต่เขาน่ะก็คืออาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกะทีหนึ่งยามเว้นเขาเข้ากลางเว้นจังซี่ก็ยามมื้อแลงจะค่อยได้มานอนนำกันจะค่อยได้มานอนอยู่บ้าน ถ้าเขาเข้ากลางคืนก็คือกลางวันเขาก็นอนยายบลก็มาเฮ็ดงานยามมื้อแลงยายบลกลับไปเขาก็ออกไปเฮ็ดงานก็คืออยู่ประมาณนี้แล้วถามว่าเงินดงเงินเดือนยายบลบ่เคยไปยุ่งเกี่ยวเลยเงินเดือนคือแกน่ะมีหน้าที่จ่ายค่าห้องจ่ายค่าห้องที่เหลือแล้วแต่จะเอาไปไหน บัดนี้ยายบลน่ะก็คือ มีหน้าที่ ซื้อของซื้อหยังมากินกับลูกกับเต้าเหลือยายบลก็เก็บมีแน่ยายบลก็ส่งให้ทั้งบ้านส่งให้แม่ให้น้อง ซอยเลี้ยงแม่เลี้ยงหยัง คือก็บ่ได้เดือดร้อนอ่ะพี่น้องก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังก็อยู่ก็มีเงินเก็บเงินหยังแน่ ก็มีทองมีหยองมีหยังใส่แน่ผัวก็มีใส่แต่ว่าเวลาเราเมาเหล้ามายามใด พาลูกน้องไปเลี้ยงพาลูกน้องไปเลี้ยงอยู่คาราโอเกะถอดสร้อยถอดทองจำเบิดพี่น้องยามเช้าเมามากะเงินเดือนออกก็ไปหาไถ่หาลางเที่ยก็บิลจำบิลหยังหายก็บ่ได้ไถ่เทื่อละ แหวนเทื่อละสลึงสองสลึงสร้อยเทื่อละสลึงสองสลึง แต่ว่ายายบลจะมาเหมิดหลายนำลูกชายนี่ ลูกชายยายบลนี่โดนรถชนนี่สองรอบ สองรอบสามรอบเด้พี่น้อง เบิดเงินบ่แม่นน้อย เบิดเงินเทื่อละบ่แม่นน้อย นั่นแหละ ชีวิตกับล้มลุกคลุกคลานละเฮ็ดละเหคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ไปก่อสร้างนี่ก็ไปมาคักคือกัน ช่วงที่ยังบ่ทันมาเข้าโรงงานนี่ ไปเดินสายเฮ็ดก่อสร้างพี่น้อง ไปเดินสายเฮ็ดก่อสร้าง สูงปานใดก็ได้เฮ็ด พุ้นขึ้นไปเป็นช่างเหล็ก ปีนมัดคาน ปีนมัดเสาพุ้น ยายบลหักกอก นั่นล่ะ สู้คักคือกัน อันนี้ช่วงที่ว่าเฮาอยู่กับคนไทยเนาะค่ะเนาะ อยู่กับคนไทย เรื่องราวมันก็ยาวนะคะ เรื่องราวมันก็ยาวมาก แล้วหลังจากที่ว่าชีวิตผกผันโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ย ยายบลก็มาซื้อ มาผ่อนเอาที่นาจากพี่สาวนี่ เพราะว่าพี่สาวยายบลก็คือแบบว่าเขามีบ้านมีรถมีอะไรอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพฯแล้ว เขาก็บ่อยากกลับไปอยู่บ้านแม่นบ่ เขาก็เลย คันกลับไปอยู่บ้านก็บ่มีบ่อนสิไปปลูกบ้าน มันก็แออัดโน่นนี่นั่น ก็เลยมาซื้อที่ซื้อทางซื้อหยังอยู่กรุงเทพฯ เขาก็เลยขายนาขายหยังให้เฮา เฮาก็เลยผ่อนเอา ก็เลยซื้อต่อนำเอื้อยนำหยังนั่นล่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไป อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆ นิดๆ หน่อยๆ ช็อตสั้นๆ นะคะ พูดถึงว่ายาวๆ เนี่ยมันยาวมากพี่น้อง เอาส่ำนั้นก่อน